บอส ปกติเนี่ยเราจะมีของเล่นไม่ใช่เหรอ วันนี้มีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นเรื่องที่ถนัดครับ คือของมานี่เลยครับโอ้โหเพียบเลยครับ SENA ครับ มันจะสะดวกมากขึ้นเพราะ SENA ตอนนี้มีกล้องถึง7ตัวนี้อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ่ายสวยมาก
เยี่ยมมาก
ถ่ายได้ทั้งวิดีโอนะครับแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งแล้วก็เป็น time lapse ด้วยอันนี้จริงๆแล้วคือมันการแบบว่าน้ำสาดได้นะคือวิ่งแบบโดนฝนนิดหน่อยเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าลงใต้น้ำเลยเนี่ยต้องใส่เป็น housing
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือ power bank
โอ้ power bank บางมากเล็กมาก
ที่มัน แต่ไม่ใช่แค่นั้นเวลามันแบตหมดเนี่ยเราทำไง สายนี่พันรอบตัวเลยใช่ไหมนี่เลยครับโอ้โหเขาบอกอันนี้ชอบมากเหมือนกัน
แต่ว่ามันกันน้ำด้วยใช่ไหมครับ
กันน้ำด้วยครับใช่คราวที่แล้วเนี่ยก็ใช้อยู่คนเดียวนะแล้วก็สื่อสารกับทางทีมโปรดิวเซอร์อันนี้นะครับจะเป็นตัวที่เราต่อเข้ากับวอลมันก็จะต้องอยู่คู่กันเป็น
โอ้โห
wireless ก็คือไร้สายทีนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยจะได้ยินแล้วว่าทีมโปรดิวเซอร์เนี่ยเขาจะพูดอะไรกันบ้าง
อ๋อคือฟังจากวอนอกจากจะคุยกันเองจาก SENA แล้ว
ใช่อันนี้เนี่ยก็จะเป็นหูฟังที่ใช้ระบบบลูทูธแต่นี่คือเสียงมันจะเคลียร์มากไอ้ที่เป็นเสียงวอลมันจะแบบว่า อย่างนี้ไอ
ก็อยากขอบคุณ SENA Thailand ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผม
ที่สนับสนุน
ขอบคุณครับ
ของดีๆมาให้
ขอบคุณค่ะ